ฮะ
อุ้ยแสดงว่า
จะถูกขอแต่งงานที่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
เพื่อนอ่ะคือเขารู้กันหมดแล้วแหละ
ใช่เพื่อนรู้หมด
เออ
ยังคบอยู่ไหมเพื่อนคนนี้ยังคบอยู่ไหม ดูแต่ไอ้ moment ตื่นเต้นมันเลยหายไปเลยอ่ะ
แล้วเราก็ถามว่าเอ้าเหรอจะถูกขอแต่งงานที่นี่เหรอเขาก็
อืม
เออ
อ้าวไม่รู้เหรอ
เออเออเด็ด
แอปแล้วรู้เหรอ
เออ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 
เออเราก็ต้องเซอร์ไพรส์เราก็ต้องไม่รู้สิ
ใช่ ถูกไหมมันรู้สึกว่าเป็น
อืม
feel แบบถูกขอแต่งงานมันก็ต้องไม่รู้หรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ก็
เออ
เออ ตอนที่พวกขอแต่งงาน
เอาเฮ้ย
เรารู้สึก
นี่รายการอะไรเนี่ย
ระแคะระคายไหม
แล้วกัน
ระแคะระคายไหม
เอาจริงๆรู้ก่อนไปว่าเขาจะขอ
อ่า
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเพื่อนอะมาโป๊ะก่อนเพื่อนอะมาโป๊ะว่าอ้าวสถานที่เนี้ยคือแอร์จะมีโรงแรมหนึ่งเป็นโรงแรมในฝันแอร์ว่าแอร์ชอบโรงแรมนี้มากอะไรอย่างเงี้ยอยากไป
อืม
เออ
แล้วก็ ปรากฏว่าเพื่อนอะเห็นคุณดิวไปก็เลยมาบอกแอร์ว่าอ้าวนี่มันโรงแรมที่จะถูกขอแต่งงานนี่
เออ เอา
อ๋อ
อย่างเงี้ยแอร์ก็งงฮะ
อุ้ยแสดง
จะถูกขอแต่งงานที่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
ว่าเพื่อนอ่ะคือเขารู้กันหมดแล้วแหละ
ใช่เพื่อนรู้หมด
เออ
ยังคบอยู่ไหมเพื่อนคนนี้ยังคบอยู่ไหม ดูแต่ไอ้ moment ตื่นเต้นมันเลยหายไปเลยอ่ะ
แล้วเราก็ถามว่าเอ้าเหรอจะถูกขอแต่งงานที่นี่เหรอ
อืม
เออ
เขาก็อ้าวไม่รู้เหรอ
เออเออเด็ด
แอปแล้วรู้เหรอ
เออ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 
เออเราก็ต้องเซอร์ไพรส์เราก็ต้องไม่รู้สิ
ใช่ ถูกไหมมันรู้สึกว่าเป็น
อืม
feel แบบถูกขอแต่งงานมันก็ต้องไม่รู้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แต่ก็มีความสุขแหละพี่มันก็ happy แหละดิวก็จะพูดเลยว่าพี่แอร์ทำผมแบบนี้ไปนะ
อืม
แต่งหน้าประมาณนี้ใส่ตุ้มหูน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบิ้วมาหมด
โอ้โห
รู้หมดแล้วอ่ะ
เลย
เออ
ใช่คุณดิวก็คือจะมาแล้วก็คือไหนๆมันก็รู้แล้วแล้วคุณดิวเป็นคนแบบเหมือนไปสั่งชุดมาให้
เออ เอ
อืม
สั่งรองเท้ามาให้มาวางเตรียมไว้ที่แบบ
อ แล้วเราต้องมีแบบมีแกล้งแอปนิดนึงไหม
ไม่มีพี่
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่มีเพราะว่าพอเพื่อนโป๊ะเนี่ยหนูก็ไปถามเลยว่าอ้าวจะขอแต่งงานกันที่นี่เหรออะไรอย่างเงี้
อืม เอ
อ๋
ยนึกออกปะคือ
า
อ
เพื่อนก็บอกว่าเออมึงแกล้งทำเป็นไม่รู้ละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แอนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อะพี่บอมันรู้แล้วก็คือรู้แล้วอะ
ก็รู้ไปแล้วอ่ะ
เออ
ก็ไปถามแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แฟนก็แบบว่าเออไม่เป็นไรนะแต่ว่าณจุดที่เราไปมันก็เกินความคาดหมายนั่นแหละเขาก็
แต่โอเคนะต่อให้รู้หรือไม่รู้มันก็เป็น
อืม
moment ที่น่าจดจำอยู่ดีเพราะมัน่คือการขอแต่งงานเอา
ใช
นางหิว
หอมไหมลูก
หิวอะไรอ่ะ
อันนี้ไส้กรอก
นางนี่
ไส้กรอก
เอาสงสาร
เบคอนเหรอเลิกไส้กรอกเหรอจีออกมา
สงสารจิ๋ว
เออ
อย่างที่หนูบอกเลยว่าเขาอยู่กับคนอื่นแล้วคนอื่นรำคาญเขา
อืม
อืม
ก็อาจจะเหมือนเจ้าของถูกไหมพี่
ไม่
หมากับเจ้าของเหมือนกัน
น่ารักน่ารัก
น่ารักเหรอ
น่ารักใครจะรักก็รักครับ
ไอ้ รักสิ
น่ารักน่ารัก
นี่คุณกำลังจะแต่งงานแล้วนะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ยังไม่ได้ fix แน่นอนใช่ไหมว่าเป็นวันไหน
วันที่แบบจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งวางแผนหรือยัง
อะไรพี่เลย
พรีเวดดิ้ง
โอ้โหเอา
วาง
ไปเมื่อกี้เนี่ยพี่
พรีเวดดิ้ง
เอ็นดู
สำเนียงเป๊ะ
เออใช่ไหม
พรีเวด ตอนที่ไปถ่ายวางแผนจะถ่ายพรีเวดดิ้งหรือยัง
เออ
วางแผนหรือยัง
ยังไม่ได้วางแผนเลยพี่แต่ว่าถ้าจะถ่ายก็อยากให้มีจิ๋วอยู่ด้วยนะ
เออ
อยากเพราะว่าเหมือนเราเลี้ยงเขามาตอนที่เหมือนเราแบบเริ่มแบบดูใจกับไอซ์อะไรอย่างเงี้
ใช่ใช่
โอ้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแฟนก็ชอบด้วยรักด้วย
ย ใช่แฟนรักมาก
อย่าทิ้งเขาเด็ดขาดนะแบ่งเวลาให้เขาบ้าง
อืม
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแรกๆเข้าใจสมมุติถ้าเกิดว่ามีลูกอ่ะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องขนสุนัขอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงแบบไปโดนลูกเราบางทีก็ไม่ดี
ใช่ก็ต้องแยกตอนนั้นพอ
เออ
แบ่งโซนดีๆแล้วกัน
มีน้องอ่ะต้องแยกแบ่งโซน
แรกๆใช่ไหมพี่
แรกๆ